สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิศมัยทรงบัณฑิตนะคะตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านป่าไม้สหกรณ์อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ปฏิบัติการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ การงานอาชีพ สุขศึกษา ศิลปะ และวิชาเพิ่มเติมอีก 3 วิชานะคะ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่าไม้สหกรณ์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 206 คน บุคลากร 17 คนนะ จากการที่ดิฉันได้รับมอบหมายให้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะจากที่ครูได้ไปเยี่ยมบ้านนักเรียน พบว่านักเรียน90%อยู่กับปู่ย่า ตายาย ลุงป้านะคะซึ่งผู้ปกครองบางคนอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้นะจึงทำให้ไม่สามารถที่จะช่วยทบทวนบทเรียน และแนะนำในงานที่ครูมอบหมายให้ไปทำที่บ้านได้นะจึงทำให้นักเรียนบางส่วนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ขาดทักษะการอ่านและการเขียน นอกจากนี้นะคะสืบเนื่องจากสถานการณ์โควิดเกิดการแพร่ระบาดในปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 ทำให้โรงเรียนบ้านป่าไม้สหกรณ์ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ ทำให้ยิ่งประสบปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เกิดภาวะถดถอยด้านการอ่านออกเขียนได้เป็นอย่างมาก เนื่องจากนักเรียนไม่ได้มาเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เลย ซึ่งเป็นระดับชั้นที่มีความสำคัญ เพราะ เป็นระดับชั้นที่เริ่มฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะดังนั้นเมื่อโรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ นักเรียนกลับมาเรียนออนไซต์ได้ตามปกตินะคะแต่นักเรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 แล้วนะจะต้องมีการเริ่มต้นการเรียนการสอนใหม่หมด ตั้งแต่พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ การประสมคำ เพราะนักเรียนไม่สามารถอ่านหนังสือได้เลยจากสถานการณ์ดังกล่าวนะ ดิฉันได้พยายามแก้ปัญหาโดยจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning นะคะ ร่วมกับการให้นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกเขียน ร้องเพลง เกม ฝึกฝนทุกวันจนนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ สามารถสะกดคำบอกความหมายของคำต่างๆได้ในระดับที่น่าพอใจนะ แต่มีบทเรียนหนึ่งที่นักเรียนยังประสบกับปัญหาในการอ่านและการเขียน คือคำรอหัน ซึ่งเป็นบทเรียนใหม่ และเป็นตัวชี้วัดที่เริ่มเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เป็นคำใหม่ๆและเป็นคำที่นักเรียนไม่เคยเรียนมาก่อน ทำให้นักเรียนส่วนใหญ่จำไม่ได้และเขียนไม่ถูกต้อง ดังนั้นดิฉันจึงได้พัฒนาเอกสารนะคะประกอบการสอนในรูปแบบนิทานส่งเสริมทักษะทางภาษารอหันขึ้นนะคะเพื่อใช้ประกอบการเรียนในเรื่องคำรอหัน การใช้นิทานส่งเสริมทักษะทางภาษา ช่วยให้นักเรียนไม่เบื่อหน่ายในการเรียนภาษาไทยอีกทั้งยังเป็นกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้คำใหม่ๆ ผ่านตัวละครต่างๆมากมายเกิดความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินช่วยสร้างความคิดริเริ่มสร้างสรรค์รวมทั้งยังเป็นการสอดแทรกเนื้อหาคุณธรรมจริยธรรมในบทเรียนหรือคติสอนใจให้นักเรียนเกิดในบทเรียนด้วย การสร้างนิทานส่งเสริมทักษะทางภาษานิทานรอหัน ดิฉันได้ให้ท่านผู้อำนวยการนะคะได้ช่วยตรวจความถูกต้องของเนื้อหาภาษา ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจำนวนทั้งสิ้น 5 คน นำไปทดลองใช้ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 กับนักเรียนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะคะผลการทดลองใช้พบว่าสามารถใช้ประกอบการสอนเรื่องรอหันได้เป็นอย่างดีนะ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ด้านการเรียนรู้ผ่านเกณฑ์การประเมิน นักเรียนพึงพอใจกับการได้พัฒนาทักษะทางภาษาโดยใช้นิทาน มีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินในการเรียนรู้เมื่อพัฒนานิทานส่งเสริมทักษะทางภาษานะคะนิทานรอหัน จนมีความสมบูรณ์แบบนะคะแล้วดิฉันจึงนำเอานิทานเสริมสร้างทักษะทางภาษาเรื่องคำรอหันมาใช้ร่วม กับแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักเรียนกลุ่มเป้าหมายต่อไปนะ การจัดทำแผนการเรียนรู้นะที่ 7 เรื่องรอหันสรรสร้างความรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งภาษาไทยนะคะนอกจากเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติแล้ว ยังเป็นเครื่องมือในการสื่อสารและแสวงหาความรู้ตลอดชีวิตนะคะ การจัดการเรียนรู้เรื่องรอหันสรรสร้างความรู้ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญใช้กระบวนการ Active Learning เริ่มจากวิเคราะห์หลักสูตรวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ การสอนมุ่งให้ผู้เรียน ได้ทำกิจกรรมด้วยตนเองให้มากที่สุด ผ่านกระบวนการกลุ่ม เกม สื่อการสอนทำมือ สื่อการสอนดิจิตอลนะคะ เน้นทักษะการปฏิบัติในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียนนะคะขั้นนำนักเรียนเล่นเกมตัวเลขแทนตัวอักษร ร้องเพลงรอหัน ขั้นสอนค่ะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอ เรียนรู้หลักการอ่านการเขียนรอหัน จากใบความรู้นะแล้วก็ทำใบงาน อ่านนิทานเสริมทักษะรอหัน สื่อไอศกรีมเด้งดึงนะเขียนคำรอหัน พร้อมคำอ่านในกระดาษชาร์ตนะนักเรียนนำเสนอ สรุปหลักการอ่านและการเขียนรอหันนะ ประเมินผลนะจากการสังเกตแล้วก็ตรวจใบงานนะนักเรียนต้องผ่านเกณฑ์การประเมิน80%ขึ้นไปนะ สรุปนะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องรอหันสรรสร้างความรู้ในครั้งนี้นะดิฉันได้ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โดยใช้นิทาน เพลง กิจกรรม Active Learning เข้ามาร่วมในการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนเกิดผลลัพธ์การเรียนรู้นะสามารถมีความรู้ความเข้าใจบอกลักษณะคำรอหันแต่ละประเภทได้ สามารถอ่านและเขียนคำรอหันได้นะมีมารยาทในการอ่านและการเขียน สามารถสื่อสารได้ มีความสามารถในการคิดนะสามารถร่วม ทำงานกลุ่มได้นะ และนำเสนอ หน้าชั้นเรียนได้นะนักเรียนใฝ่รู้และมุ่งมั่นในการทำงาน และสิ่งที่สำคัญนะที่สุดนะคือ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขนะ สำหรับนะดิฉันนะขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ